สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่มลูกซอง DTAC กันนะครับ ก่อนหน้านี้ใครที่เติมสุ่มลูกซอง DTAC ไป นี่
Time to slice and dice.
มีน้ำตาตกกันบ้างนะครับผม เพราะว่าตอนนี้
Time to slice and dice.
เกม Free Fire ได้เอาลูกซองเข้ามาให้สุ่ม โดยที่ ไม่ต้องเติมผ่าน DTAC แล้วนะครับผม
Time to slice and dice.
อย่างชอบอะครับ น้องๆในแคนบางคนหมดประมาณ 5,000 บาทเลย นะ
Time to slice and dice.
แทบร้องอะครับ เอาเข้ามาให้สุ่มเฉย ผมจะสุ่มแค่ 1,700 เพชรนะครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมใช้เป็นลูกซอง M1014 นะครับ ผมไม่ถนัดซองแบบนี้นะครับ สุ่มติดไปเฉยๆเพื่อลงไปแล้วไม่ได้ปืนจำเป็นต้องใช้นะครับ อุ้ยมีส่วนลดด้วย จัดแบบ1ครั้งก่อนละกันนะครับ ได้แบบวันนะ โปรลดราคามาเฉย จัดแบบ9ครั้ง บวกส่วนลดเหลือ 440 เพชรนะครับ มีคนบอกสูตรนี้ได้บ่อย 1 แล้ว 9 มาไหม ไม่มานะ แสดงว่าไม่ได้บ่อยแล้วนะ <laughs> ไม่ดีนะครับ เอาใหม่ รอบนี้ลองแบบ 10 มั้ง ปั๊บ มาไหมครับ มา ไม่มา ยังไม่มานะ เหลือ 641 เพชรแล้วนะครับ สุ่มแบบ1ครั้ง ก็ไม่มา กี่ครั้งดี 9 ครั้งแล้วกัน ชึบ อือหือ เค็ม เกลือ เอาไปให้หมด หรือว่าเราใช้คูปองส่วนลดเลยไม่ได้ มันถูกไป <laughs> จัดไปให้หมด อือหือ จัดให้สุด
Time to slice and dice.
เค็ม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้ มาทั้งหมด
Time to slice and dice.
กี่วัน เต้นกับน้องหมาปลอบใจก่อน ได้มา 82 วัน โอเค 82 วันอยู่กันแบบยาวๆ เดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาสุ่มใหม่ หรือไม่ถ้ายิงเข้ามืออาจจะมาสุ่มเป็นถาวรนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ วันนี้ก็พอเท่า นี้นะครับ
Time to slice and dice.
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม เกลือนะครับวันนี้ ไปแล้วครับ
Time to slice and dice.
บ๊ายบาย
Time to slice and dice.